โย่สวัสดีค่ะทุกคน
Hello
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky T
มามุมนี้เนี่ยมันก็มีอยู่คลิปเดียวแหละคลิปที่เพิ่งลงไปเมื่อกี่วันวะ
อาทิตย์ที่แล้ว Google Hum to Search
คือเรายังสนุกกับมันแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็สนุกกับมันด้วยนะเราเลยโพสต์ลงไปใน community ว่ามีใครมีเพลงอันไหนเสนออีกไหมคะ
ได้รับการตอบรับที่ยอดเยี่ยมมากเป็นพันคอมเมนต์เลยทีเดียว
ขอนินทาคนดูตัวเองบางทีแกพิมพ์เป็นซับนรกมาแล้วแกไม่ได้พิมพ์ต้นฉบับมากูไม่รู้ว่าเพลงอะไร
เพลงอะไรวะ
พี่คะที่ร้องมาม่ามาม่าหมูมะนาว
แต่ละเนื้อนี่แบบโอ้ my god คือช่วยพิมพ์เฉลยมาด้วย
เอาลิงก์ต้นฉบับมาด้วยไม่งั้นเราไม่รู้ว่าเพลงอะไรอ่ะถ้าใครดูคลิปที่แล้วแล้วจะเข้าใจว่าเราถ่ายคลิปอะไรกันอะไรคือ Google Hum to Search เหรอแกจะรู้แล้วแต่ถ้ายังไม่ดูก็ย้อนกลับไปดูที่ตัวไอนะคะส่วนวันนี้เราได้เลือกเพลงซับนรกจากคนดูมาเรามองข้ามเพลงเหล่านี้ไปได้ยังไง
ไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะมีเพลงอะไรบ้าง
พูดเลยว่าโจทย์ยากขึ้นแน่นอนค่ะ Google
วันนี้เราจะต้องเอาชนะ Google ให้ได้ จะต้องมีสักเพลงหนึ่งที่ Google เนี่ยไม่รู้ว่ามันคือเพลงอะไร
ใช่
ไป
พูดเลยว่าครั้งนี้เราไม่ได้มาแค่ซับนรกเหมือนเดิมเหมือนกันนะ
ใช่
เรามี mission อื่นๆมาเพิ่มเติมด้วยแต่ขอเริ่มด้วยซับนรกก่อนละกัน
ไปเพลงแรกเพลงอย่าง
เพลงของชาวบริงทุกคน How You Like That
Blackpink Blackpink
แต่เป็นเวอร์ชั่น
ซับนรก
หาอะไรแดก
พร้อมยัง
พร้อมมาก
ร็อคยังไม่พร้อม
นะ
โอเค
หาอะไรแดกตืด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 หาอะไรแดกตาดาดาตาตาดาดาหาอะไรแดกจะกินปิงซู
74% อันนี้ต้องบอกตรงว่าเราไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าใกล้เคียงไงแบบ How you like that กับหาอะไรแดกมันใกล้เคียงมาก
อะไรแดก ขนาดหมูมะนาวนี่ไม่ใกล้เคียงกันเลยมันก็ยังเจอ
เพลงที่สองเนี่ยเป็นเพลงที่เราชอบมากและหลายๆคนก็ชอบมากและเชื่อว่าหลายคนไม่รู้ด้วยว่าชื่อเพลงชื่ออะไรทุกคนรู้แค่มันคือตุ้มตุ๊บตุ้ย
เพลงอะไร คนที่ดู live stream ของ Heartrocker น่าจะรู้จักเพลงนี้ดี
อันนี้ให้ลองละกัน
โอ้
โอ้ย
โอ้ warm กันดิ warm อ่ะพร้อมมานะกูถามใครวะถามตัวเองโอเคอ่ะ
ทำตัวเองเป็นคนกด
อะไร
น้ำลาย
อ๋ออะไร
25% นะ
เฮ้ยโอเคอยู่นะเมื่อกี้ไม่มีเนื้อร้องอยู่เลยแม้แต่คำเดียวนะตุ่มตุ้ยอะไรก็ไม่รู้
ไม่มี
อ่ะเพลงที่สองมันก็ยังหาเจอมีเพลงอะไรอีกไหม
เป็นญาติกับเพลงเมื่อกี้ถ้าใครเล่น TikTok เยอะๆจะรู้เพราะว่าไม่มีภาษา
โทษ
เป็นเพลงภาษาพิลึกเหมือนกันมันคือ แต่เพลงนี้มีซับนรก
ไป
ไม่มีตังซื้อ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 ไม่มีตังซื้อยาคูยำยำยำไม่มีตัง
ไม่มีตังค์ซื้อยาคูเพลงชื่อเพลงมีปันแล้วนะมีปัน
มีปัน
24% เยี่ยมมาก
ยุคใหม่มันอาจจะรู้เยอะไปอ่ะสงสัยเราต้องย้อนความเป็นคนแก่ของเราหน่อยละสองเพลงที่เราจะเลือกมาร้องต่อไปเนี่ยมันเป็นสองเพลงในตำนานเด็ก 90 ใครทันเนี่ยพิมพ์มาเดี๋ยวนี้นะอย่าให้เราแก่ลำพัง
อ๋อต้องขอมีเพื่อนแก่นิดนึง
เปิดด้วยให้เพลงของร็อคก่อนละกันเป็นวงที่เมื่อก่อนแบบว่าดังมากทุกคนกรี๊ดมีคนไทยด้วย
ตอนนี้ เพลงนั้นก็คือ แต่ว่าเราจะร้องซับนรกเป็นเกรียนมัวแต่เกรียน ไอ้เกรียนเอาแต่เกรียนเอาแต่เกรียนเอาแต่เกรียนเล่นเกมอยู่มีคนโทรไลน์มาเมื่อคืนนอนกี่โมงแล้วเมื่อคืนนอนกี่โมงแล้ว
70 บาท
78% เฮ้ยสุดยอดเฮ้ยสนุกไปต่อมีเพลงอะไรอีก
ไปต่อเพลงนี้เป็นเพลงที่กางเกงเลกกิ้งสีสดๆแล้วก็
เฮ้ย
สีกางเกงได้อยู่นะเราอะ แน่ เพลงของ Girls' Generation
เมื่อก่อนดังมากแกเพลงนี้ทั้งบ้านทั้งเมืองต้องเปิดอ่ะ
เพลงนี้ ประเด็นคือพอทุกคนฟังเวอร์ชันซับนรกเนี้ยแกจะฟังเพลงนี้เหมือนเดิมไม่ได้อีกเลย
มันจะไม่เหมือนเดิม
ซับนรกระมุด ฉันเพิ่งกินละมุดเข้าไปเป็นช่อและฉันกำลังจะปูดที่แรกก็ขี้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 เบ่งสิเบ่ง
44% โอ้โห
Girl Generation สงสัยซับนรกต้องยอมแพ้เขาแล้วล่ะ
วงการซับนรกต้องหลีกทางให้กับ Google ทำ to search แล้วเอาจริงป่ะ
ต้องยอมแพ้ชาบูชาบูแพ้
ชาบูชาบู ลัคกี้ทีเราไม่ยอมแพ้แค่นี้หรอกทุกคนวันนี้เราจะต้องมีเพลงที่ Google มันต้องหาไม่เจอสักเพลงหนึ่งอย่างน้อยอ่ะ
คือมันมี point อยู่ว่าล็อกเราลืมไม่ได้ไงว่ามันชื่อฟีเจอร์ว่าอะไร
Hum to search
ฮัมฮัมฮัม
คือจริงๆแล้วคำว่า hum มันก็คือการอย่างนี้เว้ย
อย่างนี้
เมื่อกี้เพลงอะไรวะ
ไม่รู้มั่ว <laughs> ที่ผ่านมาเราร้องเป็นคำพูดไงฉะนั้นเราต้องลองทำตามฟีเจอร์เขาจริงๆคือห้ามมีคำพูดออกมาเลยอะ
เราจะเอาเทปกาวเนี่ยมาปิดปากตัวเองไว้แล้วลอง
ร้องเพลงโดยแบบเอาเทปปิดปากไว้อะดูซิคราวนี้ Google จะรู้อีกไหม
ทาดา
เอาเริ่มจาก
เดี๋ยวใครร้องก่อน
ล็อกแล้วกันฉันจะ ติดให้ล็อกก่อนนะ
โอ้ยไม่ต้องยาวขนาดนั้นก็ได้ปากฉันนิดเดียวเอง
โอเคเพลงแรกเนี่ยเป็นเพลงของ BTS ใจเย็น ร้องเวอร์ชั่นปิดปาก ปากหลุดออก 14% อะไรอ่ะมันรู้ด้วยอ่ะมันเป็นไดนาไมต์เวอร์ชันที่น่าสงสารมากอะเอาจริงๆจริงเหรอ
ร้องยากมากพอมันมีไอ้นี่ปิดปากแล้ว
ไม่เชื่อขอท้าทาย
ได้โอเคอย่าพูดว่า
มันอันเล็กมากเลยนะ
ลองดูก่อนลองดูก่อน เออว่ะเล็กไปว่ะไปว่ะ I'm sorry baby
มันต้องมีหนวดฉันหลุดไป
I don't ตั้งใจ เอาอย่าง Love Sick Girl 68% เก่งมากอันเนี้ยไม่รู้จะบอกว่า Google เก่งหรือเชงเก่งดีมีอีกไหมเราว่า2เพลงเรายังไม่เชื่อหรอกมันอาจจะฟลุกก็ได้เพลงมันดังไงใช่ไหมเพลง BTS กับ Blackpink เนี่ยดังมากแล้วถ้าแบบไปแบบสาย musical เนี่ยแบบเป็นเพลง อะไรอย่างนั้นน่ะเพลงนี้เป็นเพลงประกอบการ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง Frozen แกไม่ออกไม่ใช่ปัญหา เวอร์ชันที่ขึ้นมาอาจจะไม่ใช่ของ
มีหลายเวอร์ชัน
มีหลายเวอร์ชันแต่อย่างน้อยมันถูกเพลงเว้ย
มันมีเทคนิคไงปิดปากมันยังเหลืออากาศในปากได้แบบ
มันพอจะพูดได้นิดหน่อยมันเป็นพื้นที่
มันพอจะพูดได้นิดหน่อยมันมีพื้นที่ในปากอย่างนี้อ๋อแต่ถ้าปากของเราไม่มีพื้นที่หลงเหลืออยู่เลยล่ะทุกคน
ถ้าปากไม่ว่างอ่ะสองเพลงสุดท้ายนี้เราจะทำการอมน้ำเข้าไปและร้องแล้วพูดเลยว่าสองเพลงสุดท้ายเนี่ยหนึ่งในเพลงนั้นเป็นเพลงที่แบบ top comment อ่ะ
อันนี้ top สุดเลยจริงๆ Come the brush Come the brush
เอาแล้วนะ เฮ้ยสังเกตอย่าท้อ
จะต้องมีสักเพลงหนึ่งที่ Google เนี่ยไม่รู้ว่ามันคือเพลงอะไร Yes ในที่สุดก็ชนะในที่สุดก็ชนะสุดยอด
มันหาไม่เจอ
ไม่เจอแม้แต่เพลงเดียวไม่เจออะไรใกล้เคียงกันเลย
แกงมันจนได้มันยังเหลืออีกเพลงหนึ่งนอกจากแทนบอยเนี่ยมันเป็น top comment ว่าขอ Rap God
มันยากไป
ต้องได้ขอเป็นเพลงแรปที่เร็วๆหน่อยที่พอจะร้องได้แทนได้ปะ
เพลงอะไรวะ
ก่อนฤดูฝนไง เพียงแค่ฉันก็ไม่รู้จะมา ภัย ไข่เจียว
เชิญครับ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โทรศัพท์กู ทุกคนเช้งมันอ่อนแอกันไปเดี๋ยวเราจะรับหน้าที่นี้เองแล้วกัน
ไม่ปกติมันจะเริ่มมีลมออกจากปากได้นะเนี่ยมันไม่ออกมันออกข้างไหนออกจมูกว่ะ ไม่ตลกอ่ะ
เดี๋ยวล็อกร้องเอง
เฮ้ยมันเจออะ
ก่อนฤดูฝน 27% สุดยอด ใครเป็นคนคิดให้เราทำแบบนี้วะเนี่ย
EP นี้เราขอยอมแพ้แล้วกันมีแค่เพลงเดียวเท่านั้นอะ เราชนะ Google ในเพลงแทนบอยได้
อย่างน้อยก็มีหนึ่งเพลงที่ Google หาไม่เจอ
ในที่สุดใครชอบการแกง Google หรือว่าการทดสอบ Google ของเราเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยเราจะไปคิดวิธีหาทางเอาชนะ Google มาเพิ่มตอนนี้เริ่มมีไอเดียแล้วล่ะตอนนี้ตั้งแต่น้ำพ่นเมื่อกี้โอ้ไอเดียมันสเปซตามด้วยเลย
ขนาดนั้นเลยทำไมแอปนี้มันเจ็บคอจังวะ แอปที่ใช้แล้วเจ็บคอนะ
ไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่ EP ต่อไป
ยังจะมีอีกเหรอ EP ต่อไป
แน่นอนตอนนี้ฉันคิดออกแล้วฉันจะแกล้งอะไรมันอีก
อ่ะไปรอดู EP ต่อไปว่าจะเป็นยังไง
น้ำตาไหลเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
บอกแล้ว
บอกแล้วโอเค
น้ำขึ้นสมองหมดแล้วตอนนี้เบอร์กลมๆมาก
เซลล์สมองกูละลายไปกับน้ำหมดแล้วตอนนี้
แสบจมูกเลย น้ำตาไหลเลยเมื่อกี้ แล้วใครจะจัดการกับน้ำตรงนี้เนี่ย
โอ้โหดำเชียว